สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับรายการตะวันซีนั่นเองนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อหาเซิร์ฟเล่นเอ้ยไม่ใช่หาเซิร์ฟผมก็จะสร้างเซิร์ฟนะครับเพื่อนะเพื่อทำการเล่นนะ โอเคเอา normal เดี๋ยวเปิดอันนี้โอเคครับ แล้วก็ world ในวันนี้นะครับผมจะเลือกเป็น เอ่อ world อันไหนอยู่ยากวะ อันนี้แล้วกันนะ น่าจะอยู่ยากสุดแล้วนะโอเคครับ แล้วก็จะมาอยู่ในเซิร์ฟ เซิร์ฟของผมเองนะฮะซึ่งก็ยากมากกับชีวิตรอดด้วยนะครับผม โอเค ต้องทำเป็น อันนี้ทำงั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้นะฮะ ไปกันเลย นะครับผมนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับวันพุธนั่นเองนะฮะซึ่งโรงเรียนไม่ได้ให้ โรงเรียนสอบครับก็ เออ น่าเบื่อครับ อยู่คนเดียวนะฮะก็เพิ่งดู live stream สด จบไปเมื่อกี้นะฮะ ก็มาไอ้นี่ต่อเลย Oh my god เฮ้ย เว้ยขอปรับนิดนึงนะฮะ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย ทำไมผมต้องปิดหมด ไม่ชอบครับนี่ลื่น ผมชอบแบบนี้นะ โอ้ my god ไม้ลอยได้เออ ถ้าเกิดว่าไม้ตกอยู่อย่างนี้แปลว่ามันต้องมีขอนไม้อยู่ใกล้ๆดิ แล้วขอนไม้มันอยู่ตรงไหนอ๋อผมเห็นละเห็นลางๆ ตัดไม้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 ตัด แล้วก็ได้ทำการสร้าง skin ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม skin นี้ก็เหมือนเดิมครับเออเออเหมือนเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือแม่ง มันเท่อยู่ส่วนเดียวคือตรง โอ้ my god ผมเกลียดตรงเนี้ย ผมเกลียดอันเนี้ยผมเกลียดอันเนี้ยเดี๋ยวผมขอปรับแป๊บนึงนะ มันจะเท่อยู่ตรงเดียวคือตรงคอนะฮะ ผมทำตรงส่วนคอไว้ ผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่ ส่วนอื่นก็ยังเออเหมือนเดิมนะฮะผมนะ เอามาสักแปดอันโอเค กึบ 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 ค่อยปิด ขอจัดสักครู่นะฮะ โอเค แล้วก็เราจะไปอยู่ที่บ้านหิมะกันนะฮะ เราจะไปสร้างบ้านหิมะอยู่นะครับผมนะ ซึ่งเป็นโซนที่อยู่ยากมากต่อเด็กนะครับผม โอ้ย เจ็บจมูก <coughs> โอเค อืม งั้นตัดไม้ไปให้เพียงเลย นะฮะ ตัดไม้ไปให้หมดเลย ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะลงคลิปวันไหนมั่งแต่น่าจะเป็นตอนช่วงวันที่ผมเบื่อนะว่างๆอะไรประมาณนี้ ต้นต้นองต้นโอ๊กไม่มีเลยเหรอ โอ้ยงัวฉันเกลียด ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ชาย ว่าไงน้อง พี่ชายรู้ไหมว่าแถวนี้มีบ้านไหนมั่ง โอ้พี่ไม่รู้เลยน้อง ว่าแต่น้องเห็นตัวตรงนั้นไหม เห็นครับ นั่นแหละน้อง พี่เกลียดตัวนั้นมากเลย เดี๋ยวมันจะกินโค มันชื่ออะไรเป๊ะโคอาล่ามัดน้อง ผมฆ่ามันได้ไหม ได้น้อง พี่จำได้ว่ามันจะตบ งั้น พี่ไปแล้วกันนะ ผมไม่ฆ่าดีกว่า นะฮะ อืม อือหือ ถ้าอยู่ยากขนาดนี้ โอ้ยเจ็บ ชิบหาย โอ้โหทุบทีได้อ้อยมาเป็นโหลเลย อยู่ตรงไหนดีล่ะเนี่ย เหมือนผมจำได้ว่า แถวไหนมีหมีโคอาล่านะคะ แถวนั้นก็จะมีพวก เอ่อ มันเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ เอาสู่คอมแบบแล้วเหรอ อืม แถวนั้นจะมีพวก เอ่อ บ้านแอสกิโมนั่นเองนะคะ เป็นบ้านที่ เหมือนว่าจะอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านอะไรประมาณนี้มั้งนะ ถ้างั้นมันคงจะจับ งั้นประเด็นคือเราต้องหา กดติด เราเอาเอาติดติดเอาติดติดติด นะฮะ อืม นั่นไงเจอโซนนั่นแหละ แต่ผมอยากรู้ว่าบ้านไอกิโมอยู่ตรงไหน หมีถ้าจะไม่ผิดว่ามันจะไม่ตีเราด้วยนะ คือเดี๋ยวผมจะวิ่งมาทักทายหมีก็ได้ อ้าวหมีหายไปแล้ว นั่นนะบอกไม่ใช่ อืม อืม หรือเจ้าหมดวันพีมาเล่นดิ เดี๋ยวนะ ฉันจะสร้างบ้านไม่ใช่เหรอ ขอหาหมีก่อน ผมว่ามันต้องอยู่ใน ผมว่ามันต้องเดินมาตรงนี้แล้ว เล่นสเก็ตน้ำแข็งแล้วก็ได้ Let it go โอ้ ฟักทอง โอ้ย ฟักทองอันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ พุดพุด พุดพุดพุด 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 พุดพุด นะฮะ โอ้ยหิวหิวหิว หิวเหลือเกิน โอเคครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ นะ นั่นก้อนหิมะใช่ไหมนะ อือหือ มาเป็นก้อนให้เลยเนี่ย เนี่ย นั่นไงหมีโคล่า หมี หมีคุงฉันขอสวัสดีนายหน่อยนะ สวัสดีจ้ะหมีสวัสดี เห็นไหมฮะเขาไม่ตีเรานะครับยกเว้นว่าเราจะไปตีเขาก่อน เอ้ยนายมองหน้าหาเรื่องเหรอ ถือดาบทำไม ฉันกลัวโอ้ กลัวเหรอ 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 ใครกลัวแกล่ะ ฉันไม่กลัวเว้ย อือ ไม่ดรอปอะไรเลย เพื่ออะไรวะ โอเคครับ ผมก็จะทำส่วนนี้เป็นบ้านนะ ผมอยากเอามันไว้ข้างในบ้านมาก ถ้าบ้านอย่างนั้นก็แค่ไป อือหือ พังซะละ ก็กำลังน่าเบื่ออยู่พอดีนะครับผมก็เลยแบบมีพี่มีพี่นะ ก็ผมรู้จักนะฮะเขาบอกว่าให้ลงคลิปนะครับ ผมก็เลยมาทำการลงคลิปมัน เพราะว่ากำลังเอาทำผิด อ้าว ผิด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  จึบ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  จึบจึบจึบผมได้ยินเสียง เอ็ม พี ซี หรือผมหลอน ได้ยินไหมครับ เสียง เอ็ม พี ซี นะ ผมคงจะหูฝาดไปเองละมั้ง อืม อืมมัวแต่วิ่งหาหมีเป็นไงล่ะใกล้มืดแล้วเนี่ย ชิบหายเลยครับ นี่ เป็นบ้านที่ สะดวกสบายง่ายๆชิวๆนะครับ อืม ไม้หมด ทำผิด งั้น เฮ้ยเจอน้ำ อือหือ ขุดมา โหตกใจหมดไอ้ชิบหายเจอน้ำ แต่ถ้าเกิดว่าเจอน้ำมันก็ดีอะดิ นั่นไงกูว่าแล้ว ผมยังไม่กล้าเสี่ยงไปตีกับใครตอนนี้นะครับ เพราะว่า ยังไม่อยากจะตายนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจวิ่งมาเก็บของอีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำทำไปก่อน ไม้ก็หมดอีกก็กำ เดี๋ยวผมว่าผมต้องปลูกไม้แถวบ้านแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวต้องลงไปหาหินด้วย เดี๋ยวชั้นเนี้ย คือการลงไปหาหินนะครับ เยี่ยมนะฮะ อืม เดี๋ยวหลังคานี่ต้องเอาเป็นหลังคายังไงดีล่ะเนี่ย อืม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 ตัวขาวอยู่ข้างบนดูดิ อืม โอ้เจอเหล็กแล้วฮะ เยี่ยมยอด เจอเหล็กแล้วขั้นแรกนะฮะ บอกว่าผมจะทำไปประมาณสัก สิบยี่สิบกว่าฮะ ประมาณยี่สิบกว่าเนาะ อุ้ย โอ้โห สะดุ้งเครื่องเลยเมื่อกี้ ทีหลังอย่าทำให้ตกใจ มันไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี ขอเนื้อหน่อย ไม่ดรอป เมื่อกี้สะดุ้งเลยนะฮะ เจอซอมบี้ทีนี้ผมเป็นคนที่ว่าแบบไม่ค่อยชอบซอมบี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยตอนเช้าเดี๋ยวค่อยไปตัดไม้แล้วก็ไปหาทอดนะฮะ ตัดไม้เผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเราโต๊ะเต็มๆอืม ที่เราเข้าไปแบกปืน เที่ยงแม่งกลางวันร้องเพลงดังรั่นดังกับเสียงปืน พอตกลง อะไรนะ ลงกลางคืน เข้าป่า เข้าฟาด เข้าบ้าน แบกฟืนเอาไปไว้ผิงถ่าน กาญจนบุรีบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่ฉันได้ ฉันเริ่มมาพรเพื่อบอกพรนึกพอในใจถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูถึง ถึงบ้านกำนันโต๊ะตึงๆพอแล้วพอแล้วแต่ลิขสิทธิ์มาแล้วแม่งเด็กตาย ลิขสิทธิ์มาไม่เท่าไหร่นะแต่แม่งจะโดนเด็กบ่นอีก อะไรอะ คืออะไร ผมเป็นคนที่กลัวอะไรง่ายนะฮะอย่ามาให้ผมกลัวทำงั้นผมจะวิ่งลั่นไหม เนี่ยมีมีอ้อยแล้วตรงนี้ตรงนี้จะเป็นฟาร์มอ้อยแล้วนี่ ตรงนี้เป็นฟาร์มอ้อยแล้วก็ ให้น้ำมันไหลมาถึงตรงขนาดนี้แล้วขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้แล้วก็ลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็ปลูกข้าวเย็ดเค ฟาร์มเป็นไงล่ะ แต่ประเด็นคือผมต้องไปคาสเกลไง อืม เอาไงดี โอ้โหตาแดงมาเชียว ผมนี่เนื้ออะไรฮะ ฮัลโหล ตอนนี้เราสามารถสร้างสโนว์ได้แล้วนะฮะผมก็จะสร้างตรงมุมนี้เนาะ มุมนี้มุมนี้ สวัสดีพี่ สวัสดี อืม ฉันต้องไปหากระจก ตรงนี้ก็ต้องเป็นกระจก อืม เริ่มหิวแล้ว เริ่มวิ่งไม่ได้แล้วตอนนี้ นะครับ ผมเริ่มวิ่งไม่ได้แล้วนะ มันมีวิธีการทำแผ่นสโนว์อยู่นะ ทำไงวะตอนนี้ลืม อืม เย่ใกล้เช้าแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเช้าก่อน ไม้แถวบ้านมาก็ได้ เนี่ย ผมได้ยินเสียงจริงแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย คือได้ยินเสียงแบบ เหมือนแบบ เออ มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แถวเนี่ย เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้มีโอกาสนะ ผมได้ยินทั้งเสียง เสียง เอ็น พี ซี แบบตัวใหญ่ตัวน้อยอ่ะ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่นี่ อืม เดินมาบ้านเลยผม เดี๋ยว คิดก่อน นี่ เดี๋ยว วนมาบ้านก่อน เป็นไงล่ะบ้านผมกากใช้ได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ yeah ไปกันดีกว่า ฮู้ฮู้ บ๊ายบายนะ